ร้อนในก็เกิดจากระบบภายในร้อนเหมือนกันค่ะลองไปสังเกตตัวเองว่ากินหวานไหมชอบกินผลไม้หวานกินน้ำหวานเยอะไหมคะน้ำอัดลมชอบชานมชาเขียวหรือกินพวกส้มตำของแซ่บๆบ่อยไหมนะคะเพราะว่าของพวกนี้ค่ะมันจะทำให้เกิดกรดในร่างกายหรือพิษร้อนในร่างกายแล้วก็ การย่อยอาหารที่ไม่ดีทำให้แก๊สภายในระบบย่อยอาหารตีขึ้นกลายเป็นกรดไหลย้อนจุกขึ้นมานะคะก็จะแสบอกแล้วก็ลิ้นมันคล้ายๆมันจะเป็นลักษณะเป็นฝ้าหรือว่าลิ้นแดงลิ้นแตกอย่างเงี้ยค่ะก็มีผลเหมือนกันแล้วก็มันจะมีแผลตามปากเนาะแล้วก็เรื่องของการขับถ่ายนะคะไปสังเกตตัวเองว่าการขับถ่ายมีปัญหาไหมถ้าขับถ่ายไม่ดีนะคะอุจจาระเก่าๆมันแข็งตัวนะคะลมร้อนจากท้องอะค่ะมันอั้นอยู่มันตีขึ้นดังนั้นลมร้อนพวกนี้จะตีขึ้นในช่องปากถ้าตีขึ้นหัวมันก็จะปวดหัวบ่อยบางคนตีออกหูหูดังนะคะเกิดจากภายในร้อนหมดเลยแก้ง่ายๆนะคะแก้กระทันหันแบบเร่งด่วนนะคะไปหาใบเตยย่านางรางจืดมากิน 7-14 วันนะคะต้มกินวันละ1แก้วก็ได้ค่ะใช้ตัวไหนก็ได้แล้วแต่นะคะกินตอนท้องว่างทำให้ตัวมันเย็นถ้าตัวเย็นแล้วกิน7วันแล้วตัวเย็นแล้วก็หยุดนะคะไม่ต้องกินเยอะเกินส่วนแผลในปากแก้กระทันหันทำยังไงไปหาซื้อผงกล้วยดิบมานะคะมาอมนะคะ 3-5 นาทีอมทั้งปากใส่น้ำธรรมดาน้ำอุ่นก็ได้หรือว่าธรรมดาก็ได้นะคะอมแล้วก็กลั้วคอนิดนึงยาฝาดจากกล้วยดิบมันจะช่วยในการสมานแผลและทำให้ปากมันเย็นหรือถ้าไม่มีพี่ไปหาใบฝรั่งนะใบฝรั่งเป็นยาฝาดเย็นนะต้มหรือว่าตำค่ะตำหรือปั่นคั้นเอาน้ำอมค่ะ ยาฝาดจะช่วยสมานแผลแล้วทำให้ปากเย็นแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคด้วยนะคะ